ผมสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวกาฬสินธุ์ก็มีโอกาสได้มายิงปลาบ้านนวิทย์ชุมนุมแก่งครับมื้อนี้มีบ่าวกาฬสินธุ์นวิทย์แล้วก็นภัสครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ผม
ทางเข้าเจ้าพูดนะเบิ่งเอารถพากันได้แล้ว <laughs> มากันแต่ช่วงหกโมงครับ นัดกันถึงหมายหกโมงมาเบิ่งปลากระพงล่องครับเพราะว่าน้ำลงช่วงน้ำลงปลากระพงมันสิล่องต่างกันได้ปลาคอปลานิ่นไปแน่แล้วล่ะเพื่อว่าสิไป เอาไปยังก็นภัส
เอาไปเอ่อเข้าร่วมร่วมกิจกรรม
เอาไป ร่วมกิจกรรมน้ำไอ้ข้าเจ้าครับ อยู่บ้านอาจารย์
แก๊งยิงปลาทั่วไทย
ครับผมของแกงครับบ้านอาจารย์มีก็ที่
บ้านอาจารย์เมฆ งานนี้มียูทูบเบอร์ชื่อดัง
ครับ
หลาย ๆ ท่านครับมี
ก็ที่มี
นายเอกคนบันดอย
ครับหลายอยู่
พานดมคนละปลาหน้าตาคนสองลีเนาะ
อ่าฝากติดตามเด้อครับเพราะว่าบ่าวกาฬสินธุ์ก็เป็นน้องใหม่ <laughs> น้องใหม่
เอาสู้ๆ
ก็คอยเฮ็ดคอยนั่นไปครับ แต่มาลุ้นปลาน้ำกันเด้อครับบัดนี้ ว่าบ่าวกาฬสินธุ์สิได้ยิงบ่รู้สึกว่าบ่าวกาฬสินธุ์บ่ทันเห็นปลาจักตัวอยู่ เบิ่งเขาเจ้าพูดนะโอ้ย
ใส่เอาใส่เอา
ตั้งปลาก็ล่องดีอยู่ครับล่องมาน้ำข้างๆล่องมาน้ำข้างๆผู้ใดตาดีผู้นั้นได้ก้อนน่ะ ได้ยิงก้อนน่ะ
เสียดายผมไม่ได้เปิดตอนช็อตยิ่งมา
ครับ มันนั่นมันบ่ทันแดดเนาะมันก็เลยเห็นแบบว่าพอคุ้มพูคุ้มพูถ้ามันมีแดดมีหยังมันก็ไอ้สีนั่นอยู่
มันก็คุมๆมากเนาะ
ครับ มันเป็นเงาคุ้มๆขาวๆคุ้มๆมา
ขาวขาวๆมาก งานผมพออันเดียวขาวขาวๆมาก <laughs> มาเป็นฝูง
โอ้ยยังไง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 ป่าที่นั่นน่ะ
ปลาปลากระบอก
ปลากระบอกน้อย
ปลากระบอกตัวสามตัว
นั่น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 
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ตัวเท่ากัน
บ่ได้ตัวบ่ได้ตัว
แม่นแบบ
แมนแมนมันมันมันเรียนอยู่
สายปวนก็มีนะครับ
โย
รอแตะมูมันยิงกัน
เอาละขึ้นละขึ้นละ
เออ
<laughs> ยางแข็งอ่ะ
เออ
เดี๋ยวจะเที่ยวขี่ใจ
เอาดูเอาดูเอาดู
อ๋อตัวหน่อยดิน่ะ
มันคนละมุม
เห็นแต่ปลากระบอกมันเป็นฝูงอยู่ไป
มุมไอ้กล้อง มุมไอ้ นั่นเด้ล่ะเด้ล่ะ
ซ้ำซ้ำ
โอ้
ต้องซ้ำต้องซ้ำ
ไปยังไปยัง
อายุขาวๆลองมาไหม
นั่นนั่นนั่น
ตัวตัวโก้มันบ่
โบตัวนี้ตัวไม่ครับ
อืมคือหมานหมานหมานเฮ้ยมันต้องซ้ำเนี่ยนะมันต้องซ้ำ
อืม <laughs> เอาแล้วครับนวิทย์เอาแล้ว
ปุยเลย
อืมอืมอืม
วาอยู่ยังขาวๆลองมาลองมาลองมา
โอ้โหหัวพอดีโอ้ต่างเป๊ะ
อ่ะ
กลางตัวเลย
ตาม
อ่าเต็มเต็มเลยนี่เต็มซีบ่
แบบซี
ยิ่งอยู่
เต็มซีบ้านเหรอมีแต่ผู้เดียวได้ยิง <laughs>
นี่
เนี่ย
โอ้ใส่สวย
อือหือ
บ้าตัวเป็นปลาแม่ตัวนี้ปลาแม่
ใส่สวยๆ อืม
อู้อ้วนปลาแม่นี่เป็นกิน ปลาทูอะไรก็ขี้โกงแล้ววะยิ่งอยู่ผู้เดียวนะ ซี่เลยเยอะ
นั่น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 
เอาแม่แม่แม่
แต่มันตัวน้อย
เอาแม่เอาแม่
เอาแม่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 
เออมันตัวน้อย
บ่น้อยเด้
ใส่หน่อยใส่
บ่น้อยนี่นี่นี่ขาวๆนั่นนะ
นี่
ผมบ่ดีเห็นน้ำ
นั่นน่ะน่ะไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วมันลงแล้วว่าหันอ่า
นั่นน่ะบ่น้อยบ่น้อย
นั่นนั่นนั่น
บ่ได้เห็นบ่เห็น
โอ้ย มันหันคางมันหันตรงไล่ตรงใช่ผม
ไปแล้วไปพูดแล้วนะพูดแล้ว
อืมไปพุ่นแล้ว
ไปแล้ว
นั่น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 
เนี่ยเดี๋ยวผมยิงเอง
มัน
เอาเสียบย่อย
มัน มัน มันหันไล่นั่นใส่ผม หันไล่ตรง
โอ้
นภัสน่าจะไล่ขางอยู่
บ่บ่หันหันหลังคือกัน
บ่
แต่ว่าผมบ่ฮู้จักว่าอันใดเป็นป่าบ่ป่าเด้อ เว้ยผมก็พยายามแนมเบิ่งปลายมือนะวิทย์น่ะนะแต่ว่าผมบ่เห็นป่า
มันมาลำลองลองมานี่เลย
อ่า
บ่
มาหันมาก็ลองมานี่นะเห็นแต่อยู่บางนี่แล้ว
มันหันหลังใส่เนาะผู้ใดจิ
อันเฮาไปนั่งยืนอยู่หม้องนั้นสิบ่พ้อโอ้แต่มีต้นไม้เนาะ
ยิง
มีต้นไม้จักต้นเนาะ ฟังนี่กับฟังนี่ฟังสิ ตรงนี้มันเป็นตื้นๆเนาะ
เริ่มล่องมาแล้วป่าเริ่มล่อง มาเป็นครูมั้งมั้งหันนะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้อว่าหั่นนี่ ใกล้เคียงกันนี่ล่ะ
หืมแบบนี่
บันแหน่ได้ยิงมา
สมฟาร์เมอร์นี่เห็นตัวมันข้างนะ
แม่นบ่
ยิงมาน่ะสิเครื่องโล่อยู่มั้งผมว่า
อุ้ยไอ้ที่ซ้ำตัวนี้หน่อยอุ้ยนี่นี่ตัวใหญ่เลย
เอาไปนะเอาไป
เออนี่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 
อืม
โอ้ยมันยิงก่อน
โดนครับโดนโดนโดนผมโดน
ถือถือ เอ้านายยิงตามโอ้
ผมโดน ผมโดน
เอ้ย
อุตส่าห์หันคางไงแล้ว
โอ้ยผมไม่ได้เปิดยิ่งครับ
ถึงถึงมองได้แล้วนะ
ผมไม่ได้เปิด
ง่ายกว่าผมอีก
ผมไม่ได้เปิดกล้องผมเสียดายดิ
เอา เอา
แต่ว่าตัวใหญ่
เอ้า แม่ตัวเดียวกันเอ้า
เอา เอา
เอาผมตีน้ำกันบ่โอ้ตี
เอ้า
บ่ดิ
เลยพันดอกเสียกมาซื้อๆดอก
อ๋อ
อ๋อ
เออ
โอ้
อู้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวเนี้ยใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอ อ
มาแล้วเริ่มลองมาแล้ว
เอาถึงใจล่ะ โอ้กลางกลางกลาง
เดี๋ยวโอ้กลางตัวกลางตัวครับ
มันถือปะ ถือปะ
กลางตัวกลางตัว
โอ้ย
นภัสลั่นกวนเว้ย
เยอะยิงก่อนได้เปรียบ
วันโอ้นภัสคือบ่ยิงเยอะแยะว่ากดไปมันนภัสมันตับก่อน
โอ
เอ้
เอ้ยใหญ่ของนวิทย์อีกตัวใหญ่อีหลีเพราะว่าเขียนคูรูคูรูมาเนาะ
อโอ้เย่ของนาวิทเย้ โอ้มามา โอ้สุดยอดสุดยอดแก้ว
อ้าวมาแล้วครับ สี่ห้าแต้มแล้ว เอาละครับนวิทย์เอาอีกแล้วครับ ต้นหนาต้นตาผมเลยอะ
เห็นลองมาขาวๆแม่นบ่ ตัวพี่ล่ะ แต้มแต้มแต้มที่เท่าไดแล้ว
แต้ม แต้มหกแต้มหกแล้วครับ
ที่ห้าแล้ว
หาหกแล้ว ปุ่นนะ
นี่แบบนี้ตัวที่เท่าไหร่
ตัวสำคัญ
เงือกไปเบิ้งนะพัดพอดี จะได้ดังตับหลด
ปลามาพอดี
ว่า
ผมก็ว่าเอ๊ะ ขยอดคือมายิ่งจะเถื่อ
เว้ยโอ้โห
ยิ่งยังเล่นเงือกไปเบิ้งเงิน
อุ้ยบ่ธรรมดาโอ้มันหันหลังให้บ่
เออ
แหมมันลองไป
โอ้ยยิงเข้าหลังครับ
มัน
มันลอง
โอ้ยดู
ลองไปแล้ว
โอ้ยแจ๋ว
แต้มที่ห้าแล้วครับ
ผมก็เห็นดิแต่ว่าเห็นมันเห็นแบบแวบๆมันตั้งนั้นมันคล้ายๆว่า
อยู่อยู่ทับทิมใหญ่อ่ะ
ทับทิมทับทิมไงครับ
อ่า
โอ้
ถือหัว
ย
เอาอีกแล้วครับ
สองโลสองโล อ่า
อ้าว
อู
โอ้้ ทีมใหญ่ครับ
ปืดมีสอง
เฮ้ยโชว์ดูโชว์ดู มีสองครับ
นี่ครับ
โอ
ทีมใหญ่
้
น็อกเลย
เอาเอาเอาเจอจุดน็อกครับ
เอาอีกแล้วนายยอดมาได้ยิงอีกแล้วยิงมาทันอีกแล้ว
ยิงว่าท่าน เห็นอยู่เห็นขู่รูมาอยู่
มันแมนปลาคอได้บางหันนี่
แม่นมันมันใหญ่มันใหญ่
ยาว
ผมว่า เดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวก็ลองขึ้นมาอีก
นี่
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา
เอ้ย ถือจะคนบ่ดูนี่
ขามหัวได้บางหันนี่
เอ้าบ่ถือติ
บ่ถือกนะพัดก็บ่ถือก
บ่ บ่ถึกจักคนน่ะ โอ้
อ๋อตัวแบบใหญ่เลยไหม
ยตายแล้ว นายยอดยิงขามหัวไปอีกบางหันนี่
โอ้
บ่ได้เร่งเนาะยกใส่เลย
ตัวใหญ่
นี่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 บ่ทันไปนี่นี่นี่
ไปไป
นวิทย์นี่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 
เดี๋ยว
บ่ทันไปเร็ว
ไปก่อน
เร็วเร็วเร็ว
ไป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 
เอ้าบ่ทันขึ้นปืนให้คนบ่
ยังโอ้ยมันต้อง
นี่
ยังอยู่ป่ะครับยังอยู่ป่ะ
ไปแล้ว
ฮะ
ลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วโอ้ย
ลงมาข้างล่างแล้ว
มันดีขึ้นมันเนี่ยอ้าวนี่ เข้าใจแล้ว
ว่าใครจะเร่งเอาดินี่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 บ่ทันไปนี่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  นี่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 เร็วเร็วมันตื่นมันตื่นได้ผมมันลงมานี่ลงมาซื้อนี่เบิ้งดีๆมันลงมาซื้อนี่เดี๋ยวมันก็ขึ้น มันมันมุดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันตื่นได้ผม
บ่ได้บ่ได้ใส่มั่วต้องได้มั่วใส่มั่วต้องได้มั่ว
เบิ้งดีๆเบิ้งดีๆนี่แหละอยู่อยู่ซื้อนี่แหละอยู่ซื้อนี่แหละเดี๋ยวมันก็ติงออกไป มันตื่นได้เหมือนกันว่าหันมันอยู่หันนึกว่ามันไปแล้ว เพราะแต่ผมหมุนได้เขามาเลียนเขามาเนี่ย
ป่ามาแล้วจียาอี เว้ยเชียงเด้
ว่าก็จะเร่งเอาดี
ถามหัวมันบ่หน้ามันกัน
แมน
ของผมไหม
แมน อุ้ยบ่ถึกบ่ถึกทับจิ้มไงเอาไหมเอออยู่บนบนบนนภัสเร็วๆนี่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 
บนบน นี่นี่นี่
นี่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  นี่นี่
อือ
โอ้นภัสถึกวะ
เอ้ยถือ เอ้า
โอ้
บ่ถึง
บ่ถึก
โอ้
โอ้ย
เอียงวะ
บ่มีไปถึก
อุ้ย ของผมก็เป็นสิ
เอาขาดขาดพุ่นตรงไปพุกนึง
แต่ขาด
โอ้ย
ไปใส่แล้วไต่สะพานได้บัดนี้
ฟาดปลาทับทิมคือตัวใหญ่แถววะ
บ่มีไปถึง
โอ
ฟาดบกอ้วนน่ะ
้
โอ้ตกผมว่าไล่เรียกกันน่ะ
ของผมก็ขาดวะ
เออได้เรียกกันนี่ลิ
ใส่ไล่เรียกกันน่ะ
มันมีหินเด้
โอ้ยสมพรมันบ่ได้ปลา <laughs> คือขาดหวังสิ
ฟาดตัวใหญ่กว่านี้ไหม
ปัดไปเลยตัวนั้นนะ
ทับทิมไหมมันอันนี้โพดของผมมันเข่ามาจังสีไหมมันเข่ามามัน
มันคลองบ่
ฮะ
มันคลองบ่
น่าจะของมึงได้ตักอย่าง
โอ้ยสมพรบ่ถือปลามันขาดไปจังซั่น
นี่มันมันเข่าข้างในนี่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปฟังนั้นมาอยู่ฟังพี่ อีหลี
เดี๋ยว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 พอไปอยู่ฟังที่เดียว
มันมันเห็นคน
ว่ายังผมเห็นอีหยังแบบก็ยังแบบวิ่งส่งแปลกๆอยู่
ปอดสามคนบ่ถือคน
บ่ถึกจักคนเลย
ผมก็เห็นอยู่ดิส่งคือจังป่าอยู่ข้างฟังไหม
อืมนั่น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 ลอยไปนั่น
นั่น
เพราะเพิ่นลอยไปไกลแล้ว แม่นบ่แม่นตัวนั้นน่ะ ออก
นั่นบ่
แม่น เอ้าว้า <laughs> เปิดบ่ทันขึ้น
เฮ้ยตัวกัน
<laughs> โอ้
โอ้ยปลานี้เนี่ย
โอเค
พึ่งพึ่งอยู่หินอยู่ตรง้นี้แต่แตนอยู่ตรงนั้น
โอ ของของนายยอดนี่ช่องไหนนะ
บ่าวกาฬสินธุ์
บ่าวกาฬสินธุ์อ๋อ
คนหาปลาครับ
ยูทูบช่องบ่าวกาฬสินธุ์ก็มา
นี่
วันนี้มียูทูบเบอร์หลายท่านนะครับ แล้วก็อดีตยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวฟังนาดิก่อนนะครับอ่ะ
ก็พอดีแอดมินแอดมินกำลังแอดมินแก๊งยิงปลาทั่วไทย
อดีตยูทูบเบอร์ก็มีครับ ตอนนี้อดีตยูทูบเบอร์ก็จะเห็นเห็นอยู่ตอนนี้ก็มีสองท่านนะครับมี
กำลังกล่าว
มีผมกับน้าเมฆ
<laughs>
นานๆขึ้นทีนึง นานๆขึ้นมาโพสต์หนึ่งนะครับ ก็
ก็บรรยากาศครับ
นอกนั้นก็ยูทูบเบอร์ปัจจุบันก็มีช่อง
มีนรัตน์แล้วก็
อยู่กินอินดี้กับช่องบ่าวกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
นานาวิทย์นี่ไม่ทำไหมทำไหม
ทำขึ้นมาแล้วครับ
ทำแล้วนะ
นักล่าหน้าใหม่
ช่องอะไร ฮะ
นักล่าหน้าใหม่อะ
นักล่าหน้าใหม่อืมเอาเฮ็ดกันหลายๆหลดทำหลาย
<laughs>
สนุกดีครับ
ๆสนุกดีครับทำ
อุ้ย
กินไปเรื่อยๆเนาะรอคนมาทีหลังด้วย นะครับ สไตล์การกินของชาว meeting นะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็คือเราจะไม่รอใครใครมาถึงก่อนกินได้เลย นะครับอยากกินอยากอยากกินกินเลย
ตัดไป
อยากกินเรียนเอาอยากเมาเรียนเองนะครับ
เอาก็คือบ่ถือ
อยากกินเรียนเอาอยากเมาเรียนเองเดี๋ยวพอมาเยอะๆค่ำแล้วตะวันตกดินแล้วเราค่อยเข้าสู่กระบวนการนะครับเข้าสู่กระบวนการนี้ก็จะ เป็น ธรรมเนียมปฏิบัติของเราที่เราทำมานะครับแล้วก็ เราก็ไม่มีการลงทะเบียนนะครับ เราไม่มีการลงทะเบียนทีนี้ท่านหากว่าเอออยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพก็สามารถมาหยอดที่ตู้ของเราได้นะครับจะมากจะน้อยเราไม่ได้เกี่ยงตรงนั้นนะครับเราแล้วแต่ว่า ศรัทธาของเราเราอยากเป็นเจ้าภาพเท่าไหร่ก็เริ่มหยอดห้าบาทสิบบาทหรือไม่หยอดก็ไม่ว่ากันนะครับเราจะเป็นแบบนั้นเพราะเราจะไม่ลงทะเบียน ไม่บังคับใครครับวันนี้กิจกรรมที่มีก็จะมีอยู่สามรอบ สามรอบด้วยกันยกห้านิ้วนะครับแต่มีสามรอบ รอบที่หนึ่งก็จะเป็นแลกของขวัญกันเนาะแลกของขวัญกันใครที่มาแล้ว ก็เอาของขวัญมาเนาะแล้วก็มาแลกกัน นะครับรอบที่สองก็จะเป็น มอบของรางวัลนะครับรอบมอบของรางวัลใน ส่วนที่พ่อค้าใจดีแม่ค้าใจดีนำมาแจกนะครับจะเป็นรางวัลเล็กนะครับส่วนในรอบที่สามก็จะเป็นรางวัลใหญ่ครับรางวัลเล็กเนี่ย เราก็จะมีหลายแบบนะครับรางวัลเล็กก็จะมีทั้ง ยางนะครับยางเส้นเป็นวงเลยนะครับเส้นเนี่ย
ไปดูรางวัลไปดูรางวัล ไปดูรางวัล
ยางเป็นเส้นแบบนี้ แล้วก็ยางที่มัดสำเร็จแล้วแบบนี้นะครับยางมัดสำเร็จแล้วแบบนี้ นะแล้วก็
ไกลละครั้ง
ปีกนะครับก็มีหลากหลายแบบนะครับปีกแบบ
แต่ไกลนิ่มเลย
สีสันสวยงามก็มีนะครับปีกธรรมดาก็มีนะครับอันนี้ก็จากพ่อค้าใจดีของเรานะครับอันนี้ปีกรุ่นนี้ก็จะเป็นของพ่อค้าใจดีคมสันธงฤทธิ์นะครับ แห่งค่ายไอรอนคอสโบนะครับ ส่วนปีกสวยๆนี้ก็จะเป็นของค่าย เอฟแมน นะครับค่าย เอฟแมน นะครับก็มีหลากหลายนะครับแล้วก็ได้ รางนะครับรางอลูมิเนียมนี้จาก เสือโซดาแห่งค่าย เอฟแมนนะครับอันนี้รางอลูมิเนียมนะครับ ก็แห่งค่าย เอฟแมนนะครับอันนั้นของของขวัญครับไม่ใช่ของบริจาคไม่ใช่ของแจกครับ
ใครใครสนใจติดต่อได้เลย
อ่า
อืม
อ่า สำหรับฉมวกที่ชันอยู่ข้างฝานี่เขาเอามาเป็นของขวัญนะครับไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับ
ดูชื่อครับดูชื่อดูชื่อ
ใครจับได้เอาไปทั้งมัดนะครับนั่นแหละ แล้วก็รางวัลใหญ่นะครับรางวัลใหญ่ของเราได้รับเกียรติจากทางค่ายเอฟแมนนะครับโดยเสี่ยตะวันหรือเสี่ยสุวรรณนุสาโรนะครับให้ปืนกำคอ
ทั้งมัดเลยเหรอ
มาหนึ่งกระบอกครับพร้อมยิงหนึ่งชุดมียางสี่คู่ลูกดอกสี่ลูกนะครับอันนี้ของของของเสี่ยตะวันแล้วก็รางวัลใหญ่ของวันนี้นะครับก็จะเป็น อ่าเนี่ยนะครับปืน ปืนศูนย์อย่างดีนะครับรางอ่าปืนศูนย์ท้ายไม้สักครับรางอลูมิเนียมจากค่าย พี พี Fishing Shop นะครับที่จากอุปกรณ์ราคาถูก by อยุธยา by พี พี Fishing Shop แล้วก็บริหารโดย ร่วมกันมีทีมงานร่วมกับคุณแป๋วเนตรนภาจินนาเมืองด้วยนะครับโดย เจ้าของเฟซชื่อพาโลพาโลนะครับ ก็ร้าน พี พี Fishing Shop นะครับก็ขายอุปกรณ์ยิงปลาทุกชนิดราคาถูกนะครับที่อยุธยาร้าน ค่ายเอฟแมนนะครับของเสียตะวันนะครับหรือคุณสุวรรณนุสาโรนะครับก็เป็นขายอุปกรณ์ยิงปลามาเนิ่นนานนะครับเหมือนกันกับค่ายธงสันนี่ครับค่ายคมสันธงฤทธิ์นี่ก็ค้าขายมานานนะครับก็ พวกเราก็สามารถที่จะ ใช้บริการได้นะครับส่วนตรงนี้ สำหรับท่านที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ ตามกำลังศรัทธาเราไม่เกี่ยงนะครับเราไม่เกี่ยวแล้วก็เราสามารถที่จะ meeting แบบนี้เป็นประเพณีคือเราไม่ลงทะเบียนนะครับ ใครจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพไม่เป็นก็ไม่เป็นไรขอให้มาร่วมกันมามีความสุขด้วยกันนะครับส่วนตรงนี้นะครับต้องขอบคุณพ่อค้าใจดีนะครับไลลาคนสร้างฝันนะครับและทีมงานนะครับได้มอบมาให้นะครับเป็นยางนะครับ ยางมัดแล้วสำเร็จนะครับพร้อมยิงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของณดมนะครับ พรานดมคนล่าปลานะครับ ซื้อยางจากพรานดมได้นะครับมีอุปกรณ์ยิงปลาขายเหมือนกันนะครับเบื้องต้นเราก็จะพบกันอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอ ทีมงานมาพร้อมๆกันแล้วก็จะเริ่มให้แนะนำตัวครับ
โอเคนะครับจบแล้วสำหรับการ
โอ้โห
present
เสียงกับมือ
โยตบไม่ได้ผมถือกล้องจู้ อ่า
เอาเรียนเชิญ ครับก็เราก็เป็นสมาชิกชาวแก๊งกันเนาะ ชาวแก๊งที่ยิงมีความชอบยิงปลา ชอบหาปลานะฮะแล้วก็ปีปีหนึ่งเราก็ มีความอยากจะให้มีการมาพบปะสังสรรค์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะแล้วก็ พบปะสังสรรค์คุยพูดคุยกันเนาะพูดคุยกัน ใน ในแวดวงของพวกเราเองนะมีก็มีกันไม่กี่หมื่นคนหรอกนะ ไม่มีกี่หมื่นคน สมาชิกเท่าไหร่นะ
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
เกือบสองหมื่นแปดแล้วใช่
ตอนนี้ถ้ามีสมาชิกเราก็มีประมาณสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดคนนะแต่ที่มานี่ก็คืออยู่ในละแวกใกล้เคียง ก็มีความยินดีนะเพราะว่าพวกเราก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันทุกอย่าง ในการมาพบปะสังสรรค์ผมเรียกภาษาไทยนะภาษาอังกฤษ meeting ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
meeting เนี่ยมาจาก meeting
meeting ภาษาลาวแท้ๆรู้เลย meeting ก็คือว่าไม่มีอะไรเลยหาย
meeting เป็นคำย่อครับคำยาวคือมิดจริง
meeting ว่าท่าน เอาปีนี้ก็ให้ท่านทุกให้ทุกท่านเนาะสนุกเฮฮาพบปะสังสรรค์คุยกันอย่าง เป็นกันเองนะสบายสบายไม่มีอะไรพวกเราคือพี่น้องกัน นะครับพวกเราคือพี่น้องกันพวกเราไม่มี คนโตคนใหญ่ เอาตามกันสบายเลยนะแต่ที่อะไรเรามีเตรียมให้หมดแล้ว
ครับผมนรัตน์คนหลังเขานะครับ
รัฐของเราผู้เชี่ยวชาญกลุ่ม เย้
ผู้เชี่ยวชาญกลุ่มนะครับ
ครับผู้เชี่ยวชาญกลุ่มครับ
ของแก๊งใครกลัวเมียก็ไม่ต้องมา
ให้ลาออกไหมเปล่า
ครับขอให้ท่านต่อไปครับ
ครับผมหนึ่งอมยิ้มนะครับ
มีเมียยัง
เฮ้ย กำลังหาอยู่
น้าสุธาไปไหนแล้วอ่ะ
น้าสุธาไปเอาของครับผมนาวิรัตหรือน้าเมธคลองท่าลาดครับ
เอาตบมือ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 
น้ำเมดน้ำเมดนี่ต้องบางกระเจกเนาะตอนแรกบางกระเจกจำได้อยู่ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ครับ แนะนำดิแนะนำตัวด้วย
แม่บ้านแม่เอกครับ
ขอบอ
อันนั้นขอบอทบนะแปะ
แนะนำด้วยครับแนะนำด้วย
ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวใครยังไม่ได้แนะนำตัว
ข้างหลัง
ผมพูดไปเลยครับ
มามา
ไม่ไม่ไม่อ่านาวินอ่ะ
มามามาแนะนำตัวครับ
นาวินแนะนำตัวหน่อย
นภัสด้วย
แนะนำตัวหน่อยนภัสด้วยนภัสด้วย
ปีนี้กูผม
เฟซบุ๊กวิทย์หันษาครับครับ ยูทูบ เอ่อนักล่าหน้าใหม่นะครับผม
อย่าลืมกด subscribe
คุณอ่ะโอ้ยยังไงโอ้ได้อีนี่
น้ำพัดไหนเอามาเนาะ
ครับลูกจับฉลากแล้วครับ
ใครได้คนนั้นเนี่ยได้ยิงปลาเล็ดทั้งปี
เฮ้ยเอา
เออมาน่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 า
ไม่มีตังค์ซื้อ
นี่ฮะเจ้าของ
เจ้าของ
สวัสดีทุกท่าน
นะครับ
เอาไปเลย
แฟนผมชอบมากเลย
อ้าวสุดยอดสุดยอดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้นาดิดให้นาดิด
เอาที่เลย
นักเลยมั้งเนี่ย
ใครจะแลกกับปืนบอกนะ
มอบอ่ะ
รางวัลใหญ่แล้วต่อไปจะกินอย่างเดียว
นักล่าจะมอบเหรอ
ไปไปแล้ว
เดี๋ยวมอบรางวัลแล้วกินอย่างเดียวครับพูดคุยกันอย่างเดียว
อันนี้เป็นของสวนชาลูไอเอฟ
มาคนได้ไปยิงหนูเลย
แมน
ประกาศไว้นะ
ไปยิงหนูต่อเลย
เดี๋ยวนะ
ยัง
ประกาศไว้นะครับทุกรางวัลที่ให้วันนี้พอเลิกใช้แล้วใครลืมไว้เป็นต่อเลยนะแม่
โอเคตกลง
ลืมทุกคนเลยค่ะ
นี่
อ้าวนนกเอาดี
บอกพ่อ
ๆให้ปืนให้ปืน
แม่
ยังสี่ชุด
เอาให้น้ำแม่สละสิทธิ์
สี่ชุด
ถ้าจับได้ได้ผมนะให้ไปห้าโล
ของเอฟแมน
ทุกรางวัลนะครับย้ำนะ
ไอ้ลูกนี้ของผมนี่
ไอ้อันนี้ของผม
ไม่รับนะครับ
อันนี้อันนี้ของอนิวอยากได้มากเลย
ไม่ดูนะโอ้ผมเป็นผม
รับรับสิทธิ์ใช่ไหมไม่ผมว่าจะเอาอันนี้อันนี้ของผม
รู้นะเป็นผม
ขอมือคนที่อยากได้ปืนกระบอกนี้ครับ
สุด
ด้วย
ดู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 มือคนที่อยากได้
ชื่อยาวด้วยหนึ่งราชนาวี
ยอดอะไรยอดอะไร
นักแม่นมั่ว
ดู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 ความดีใจของเขาโอ้ย
ลูกกระโดดผางผางผางเลย
ไม่พี่น้อย โอ้ยดูความดีใจของเขาครับโอ้ยขอบคุณครับก่อนพี่นุ้ยพี่นุ้ยเดี๋ยว พ่อขอ return พ่อขอ return ขอบคุณครับก่อนสวัสดีก่อน
อ่า
ไม่ไม่ไม่เอาไว้ก่อนพ่อยังไม่ได้ถ่ายเลย
อ๋อ
อ้าวอ้าว
นกนกนก
เออขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับด้วยลูกเออขอบคุณครับอาจารย์ด้วยขอบคุณครับแอดมินด้วยขอบคุณครับแอดมินด้วยครับโอ้
ยอดนักแม่นมั่วแหมมึงมั่วจริงๆเอาไป
โอ้ย โอ้ยเขาจ้องนะเขาจ้องเขาบอกว่าพ่อหนูอยากได้หนูอยากได้กระบอกสีดำ
อันนี้นะ
นี่บอกผมโอ้ยได้จริงเหรอ ยกนิ้วยกนิ้วเอาไปโชว์เอาไปโชว์ เอาไปโชว์
อันนี้ก็บอก
ชื่อผมยังอยู่นะ
เป็นปืนศูนย์ ปืนศูนย์นะ
ยิงไม่เป็นแต่ก็อยากได้นะ
เนียมแล้วก็มีจะมีตรงนี้เป็นราง
ยิงดีปะ
อุปกรณ์ครบชุดพร้อมยิง ท้ายเป็น
เอ้า
เป็น
ไม่ได้ยิงหนูต่อ
รางอลูมิเนียม โอเค จากพีพีฟิชชิ่งช็อป
เล็งมาทางนี้ด้วยแหละ
หนึ่งสองด้วยใครมาก่อนใครมาก่อน
หนึ่งอมยิ้ม
อมยิ้ม
คนนี้ได้ตลอดเลยอ่ะ
ตบมือหน่อยครับขอเสียงตบมือหน่อยครับโอ้สุดยอดมากเลยครับ
นี่ หนึ่ง
อ้าว
อมยิ้มมาก่อน
ไม่ไปยิงหนูแหละ
ปืนสองคนเธอ
ไงนี่หนูหนู
เอาเอาให้เราเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาผมงอกแล้วเนี่ย
เอาไป
ยกไงเนี่ย
น้องไทย น้องไทยไปเข้าที่
ใครเข้าที่ใครเข้าที่
นั่งตักนภัสก็ได้
อันนั้นแต่งพัดอ่าโอเคเจ้า
อ้าว
แก๊งยิงปลา
หนึ่งสองสามเย้
จะเฮทำไม
ไทยก็ได้ โหมาไทยที่ไหนโอ้ย อยากให้พ่อ โอ้ โหมาไทยที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ไทยนี่
น้องกล้ามองกล้อง